มาเด้อกินเกาเหลาครับผม
ตอนเย็นกลับกี่โมง
สวัสดีทุกคนนะครับเออ กินข้าวเที่ยงครับผม ข้าวเที่ยงร้อนๆอากาศร้อนๆครับ อากาศร้อนกินเกาเหลาครับผม มามาทุกคนเลย แซ่บพอแซ่บก็กินครับแต่ว่าแซ่บอีหลีครับแซ่บเลย แซ่บมากๆ มานะครับเด้อ กินข้างทาง กินแล้วรถเสียงรถแล่หลายรบกวนนะครับเด้อ ขออนุญาตเสียงรบกวนว่าครับ ฮ้อนฮ้อนครับเดี๋ยวนี้ เผ็ดๆตั้งน้อยครับ อร่อยเลยมือครับเออแซ่บๆครับใส่ทุกอย่างครับผมแซ่บๆ อืม เบิ้ลสองถ้วยเลยครับ เกินทุกคนครับเด้อข้าวเที่ยงเด้อ อากาศแซ่บๆเกาเหลาครับ ยำเต้าก็กินครับกินน้ำเที่ยงก็แซ่บ มาเด้อมาเด้อ
ที่ไหน ตรงโน้นน่ะแถวออก โอ้ที่ไหน บ้านเราอะ
กินพวกนี้หามีประโยชน์มั้งครับ มีประโยชน์
งานทำงานที่ ที่ดีอะ แต่พี่อาไม่ได้ชวนฉันไป ไม่เห็นฉันอยู่ แม่เคยอยู่เมืองนอก ไปโน่นไป
เข้มข้นครับ เจ้าก็รบกวนนิดนึงครับเด้อ ก็รถ ไว้รถแบบป่าอะไรไปละมานั่งขางขาผา กินน้ำเต้าก็แซ่บครับน้ำเพียงก็แซ่บครับนี่ กินปลาน้ำคุยปลาน้ำเนาะครับเนาะอืม
เก็บตังค์ด้วยจ้า
สุดยอด อืมตัวนึงกินบ่หรอก สองตัวพ่อ เลือดครับบำรุง
ร้อยหกบาทจ้ะ ลืมอะไรเปล่า
อาหารคนจีนครับ แต่เป็นมันเหมือนคนจีน
ครับผม
ตุ้ยเป็นคนกิน
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊ครับขอบคุณครับ
จ้าเฮงๆร่ำรวยนะ สู้ๆเดี๋ยวก็ฟื้น
ครับผม
แซ่บจับ มันเบิดลงดูครับ
แถวบ้านพี่ต่ออ่ะพระประแดงอ่ะ พอ อนุญาตให้ตั้งโต๊ะขายนั่งทานได้อ่ะเออพ่อค้าแม่ค้าก็
ใช่ยังพอได้แล้วพี่เนาะ ไม่ให้นั่งเลยไม่ไหวเลย
ใช่พี่ยังไปนั่งกินข้าวตรงท่าเรือที่กรมเลยทุกวันยังเซ็งเป็ดเลยอะ
สวัสดีทุกคนเด้อครับเด้อมากินข้าวเที่ยงกันครับผม กินเกาเหลาครับเกาเหลาครับผม เกาเหลาเบิ่งนะครับเด้อ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้นะครับเด้อจังไดก็ได้ อืมตุ้ยมีทำไมนะครับเอ้ยมันมีคลิปหยังก็คอย เบิ่งเบิ่งกันไปนะครับเอ้ยให้กำลังใจตุ้ยหน่อยเด้อครับเบิ่งเขาครับตุ้ยกินอาหารกินข้าวครับผม กล้องปรับอะไรก็ต้องอย่างนี้นะครับเอ้ย เย็นไปเอาตุ้ยเอ้ยเว้าอยู่หั่นละ มันสิเย็นก่อน <laughs> หลายหลายครับ สามสิบห้าบาทครับ แล้วหลายหน่อยเบิ่งนะมีแต่นั้นเลือด หมูกรอบหมูหยังกันนะครับมีหมูชิ้นมีผัก โอ้คักครับมาเลยครับใครอยากกินมากินมาเลย อาหารตลาดครับดีครับอืม เครื่องอาหารยุดไม่ได้กินครับ ปอดครับปอด ปอดมันครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับเด้อที่มาชมมาติดตามให้ตุ้ยให้กำลังใจตุ้ย เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ขอบคุณหลายๆครับเด้อจังไดก็ได้ ตอบตากันได้ว่ากันนะครับเด้อ ใช้เวลาเนาะครับเนาะแลหนาหลังๆเนาะครับเนาะ กำลังใจเข้าใจกันนะครับเด้อผู้ใดเข้าใหม่เข้าเก่าก็ ฝากติดตามเลยนะครับเด้อฝากยังไงให้กำลังใจตุ้ยก็ ให้กำลังใจตุ้ยตุ้ยตอบกลับกันประมาณมือมือหนึ่งถึงสองมือนะครับเด้อ ตอบกลับกันได้ครับ ตอบกลับเลยบ่ได้อย่าติดสแปมครับเออพวก ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าอย่าอย่าพึ่งนี่นะครับเด้ออย่าพึ่งไอ้เฮ็ดไอ้ ติดตามนะครับเด้อ บ่ต้องพิมพ์บอกติดตามหรอกครับ พิมพ์ให้กำลังใจกับพ่อแล้วครับดอกไม้กับ การ์ตูนให้แค่สองสามตัวกับพ่อครับเด้อ ติดสแปมครับผม เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนเก่ากับติดแรกๆผมก็เฮ็ดด้วยกันนะครับแรกๆผมก็บ่รู้เรื่อง มาครับผมมามามา กินกันครับผมเอ้ย เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่กันมากินคนนะครับเลยกินเลียดครับ หมูสามชั้นครับ หมูกรอบ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้ กำลังใจที่ติดตามให้กำลังใจที่เล่นนะครับเด้อ ไหนๆตุ้ยยินบ่ครับยินบ่ ยินบ่ เบาแห้งบ่ได้ครับเดี๋ยวเขาสิว่าเว้าดัง <laughs> เที่ยงอากาศร้อนร้อนครับ อืม แต่น้ำเกาเหลาเย็นแล้วล่ะแต่คนร้อน น้ำตับตับ เยอะครับ ตับตับ สองตัวพ่อครับ สองถ้วย สดน้ำ คลิปนี้ก็ฝากได้เท่านี้นะครับเออ คลิปหน้าฝากกันใหม่นะครับเออมาให้โอกาสมาใหม่ด้วยครับเออ อืม ขอบคุณกำลังใจด้วยครับมาให้กำลังใจผมด้วยครับเออจังใดกับเพียนเก่าเพียนใหม่ผมก็ให้เวลามือสองมือตอบกลับนะครับเออจังใดกับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้นะครับเออครับผม บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ